สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีแก้ปัญหาภาพหน้าจอสั่น ภาพหน้าจอสั่นนี้อาจเกิดจากการที่มีลำโพงตั้งอยู่ใกล้ๆกับจอมอนิเตอร์นะครับ จะทำให้ภาพเกิดอาการสั่นหรือเพี้ยนเพี้ยนสีเพี้ยนเพี้ยนไป และอีกกรณีหนึ่งคือการปรับค่า refresh rate สูงสูงมากหรือต่ำเกินไปนะครับ โดยค่า refresh rate โดยปกตินะครับจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบห้า เฮิรตซ์ซึ่งต้องปรับให้ค่า refresh rate นี้สัมพันธ์กับขนาดของหน้าจอด้วยเช่นกันนะครับ ผมจะมาสาธิตวิธีการปรับค่า refresh rate นะครับ คลิกขวา เลือก Property ไปที่ Setting นะครับ กดที่ Advanced แล้วก็ไปที่แท็บ Adapter นะครับ แล้วกดที่ปุ่ม List All Mode นะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้ขึ้นมา เลือกเป็น หนึ่งสามหกหก เจ็ดหกแปด สามสิบสอง บิต หกสิบ เฮิรตซ์นะครับ กดโอเคเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ หรือบางกรณีถ้าเกิดแก้ปัญหาตามที่ผมบอกแล้ว มันยังมีอาการภาพหน้าจอสั่นอยู่ ควรที่จะเปลี่ยนหน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอ แอล อี ดี ซึ่งจะไม่มีปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้น ส่วนใหญ่จะเกิดจากหน้าจอมอนิเตอร์เครื่องเก่าๆนะครับ